สวัสดีครับผมและ Mr. Icezung Gamer TV นะฮะ วันนี้ผมจะมาแจ้งก่อนนะฮะ 71 sub แล้วนะครับ เอ้ย70 sub แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอกว่าคลิปผมถูกลบ ใช่ครับ คลิปผมถูกลบ ไม่เชื่อไปดูได้เลยนะครับ คลิปผมถูกลบ ผมขอทำใหม่นะครับ วันนี้ผมขอทำใหม่นะครับ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไป อันนี้ผมแค่แจ้งก่อนนะครับ แจ้งก่อนว่าคลิปผมถูกลบ คลิปผมถูกลบไม่ใช่ถูกลด <laughs> ถูกลบนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยครับ นี่เข้าไปในเนี่ย อ้าวใครวะเนี่ย เล่นบอลไหมโอ้เล่นสิครับ ผมเป็นนักกีฬาเนาะ นี่ครับ นี่นะ71เอา71เหรอ ดูดิ นี่นะฮะ ดูวิดีโอที่อัปโหลด ว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลย อันนี้ มีแค่เอก <laughs> เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยดูดิ ไม่มีเลยครับ71แล้วเหรอเนี่ย โอ้ยดีใจมากเลยปวดฉี่หาย แจ้งไว้ก่อนกันฮะ สำหรับผมก็อยากให้ทุกคนติดตาม ผมไม่ได้บังคับให้ติดตามอะผมไม่ได้อยากแบบบังคับให้ติดตามนะผมขอฉี่แป๊บ ผมไม่อยากให้บังคับติดตามนะ เพราะผมแบบอยากให้ทุกคนติดตามนะ แบบ ใครที่ติดตามเยอะๆจะได้แบบมีกลุ่มเอ้ยไม่ได้สิ แม่ผมไม่ให้เข้ากลุ่มกับใครแล้ว ไม่สร้างกลุ่มไม่ให้เชิญกลุ่ม ผมก็เลยต้องอะไรนะ ใส่เกมแป๊บ เสียงผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเอา